delta นะครับ ก็ ทำพวกอะไรชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ครับโอ้โหตัวนี้พีคมากเลยพี่เห็นติผมรักเลยอ่ะ
คือตัวนี้นะครับ คือเอาง่ายๆฮะตอนที่ผมไปเรียนกับอาจารย์นุ้ยครั้งแรกนะครับอาจารย์นุ้ยเคยพูดตัวนี้ด้วยนะฮะ delta เนี่ยอาจารย์นุ้ยบอกดูเงินสดในมือเขาสิโอ้โหตอนนั้นเท่าไหร่ฮะ14,000
ครับ
15,000 ล้านอะที่แบบว่า เงินกองท่วมบริษัทอะครับพูดง่ายๆ
โอ้ครับนึกถึงเงินอยู่ในสระว่ายน้ำเลยพี่เห็นติแล้วก็แหวกว่ายอย่างสบายใจ
โอ้โหแหวกว่ายในกองเงินโอ้โหอย่างนั้นเลย
โอ้แต่ต้องแลกเป็นแบงค์20นะ
จะได้เยอะหน่อย
<laughs> จะได้เต็มสระ
อะไร
ครับ
ก็เป็นอย่างก็กำไรปีนี้นะครับ 6,713 ล้านเพิ่มจากปีที่แล้ว 5,943 ล้านก็เติบโตเพิ่มขึ้นมาอีก ประมาณ 1,700 1,800 ล้านเลยนะครับก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับ ครับ ก็มาดูกันต่อครับก็จ่ายปันผล 3.1 บาทต่อหุ้นด้วยนะครับ
ครับ
SU นี่1มีนานะครับ 3.1 บาทต่อหุ้นถ้าใครถืออยู่ก็มีโอกาสรับนะครับ คือคำอธิบายฝ่ายจัดการเนี่ยผมอ่านมาก็มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นนะฮะ
ครับ
ยอดขายเพิ่มขึ้นกำไรขั้นต้นดีขึ้นอัตรากำไรขั้นต้นสูงขึ้น อัตราค่าใช้จ่ายลดลงอัตรากำไรดำเนินงานสูงขึ้น กำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นโหมัน perfect ฮะ <laughs> ไม่รู้จะหาจุดด้อยตรงไหนดีครับ
ครับ ครับถ้าเป็นรายการ The Voice เนี่ยเขาจะบอกว่าโอ้โหน้องดีทุกอย่างจนพี่ไม่สามารถ จะหาข้อติมาพูดได้เลยนะครับ
ครับ ใช่ครับมัน
อย่างเดียวก็คือเก็บเงินไว้ทำไม
โหตอนนี้ครับเก็บเงินไว้ทำไม วันที่ตอนปี57ต้นปีนี่เก็บไว้ประมาณ 14,000 15,000 ล้าน
ครับตอนนี้เป็นไงบ้างพี่ตีอัปเดตหน่อย
เอาเดี๋ยวท้ายด้านท้ายมีนะครับ
ครับ
คือเอาง่ายๆเขาขายพวกเกี่ยวกับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็คือทุกกลุ่มนะฮะกลุ่ม power อิเล็กทรอนิกส์กลุ่มจัดการพลังงานอะไรของเขาเนี่ยรายได้มันเพิ่มขึ้นนะครับคือพูดง่ายๆว่า ส่วนผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ไปดูเองนะครับว่าเขาขายอะไรขายเยอะ
ครับพี่ตีรู้ไหมว่าครั้งแรกที่ผมซื้อหุ้นตัวนี้ราคาเท่าไหร่
ไม่ทราบครับ
26 บาท
โอ้ยถ้า
แล้วผมซื้อเพราะอะไรรู้ไหม
อะไรฮะ
เพราะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนจัดจำหน่ายตัว หม้อแปลงไฟอะไรพวกเนี้ยให้กับทาง Facebook ครับ
ฮะ Facebook
Facebook เนี่ยแหละที่เราใช้กันมี Data Server ครับเขาเป็นคนทำตัว้
โอ
หม้อแปลงอะไรเงี้ยส่งให้
อย่างนั้นเลย
ครับแล้วฐานการผลิตของเขาอยู่ที่ไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศก็มีฮะแล้วส่งออกอเมริกายุโรปไปทั่วเลยครับ
ครับไปทั่วโอเค
ครับผม
ครับ โอ
ถ้าถึงตอนนี้ก็น่าจะได้กำไรประมาณ
้ สามเด้งนะครับ
สองเด้งได้พี่เห็นที่สองเด้งสามเด้งประมาณเนี้ย นะครับ
น่าจะซื้อแล้วแบบว่าอะไรฮะสลบแล้วตื่นขึ้นมาอีกทีเลยนะครับ
แต่เอาโดยความเป็นจริงเราก็ไม่สามารถซื้อตอนนั้นตัวเดียวได้หรอก
ครับผม
ครับผม
ครับ ก็คือยอดขายเนี่ยอยู่ในรูปสกุลเงินของต่างประเทศนะฮะก็ส่วนใหญ่นะครับก็ได้ประโยชน์จากเรื่องอ่อนค่าของค่าเงินบาทนะครับ
โอ้ ไม่ดีเลยนะไม่ดีเลยนะทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะ
ไม่ดีนะฮะ
ครับก็เดี๋ยวค่าเงินบาทแข็งขึ้นมาไม่แย่เหรอฮะ
อ๋อ ก็ดูทิศทางไปก่อนครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะแข็งหรือจะอ่อนต่อจากนี้ ครับ
อ๋อครับผม
ก็ง่ายๆก็ กลุ่มผลิตบางผลิตภัณฑ์ก็ขยายตัวนะครับจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศพัฒนาแล้วในอเมริกาในยุโรปนะครับ ครับก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับแล้วก็มีรายได้ดอกเบี้ยรับ200กว่าล้านมีกำไรอัตราแลกเปลี่ยนอีก400กว่าล้านนะครับ
ครับ ครับ
มันก็เลยตรง
นั่นแหละตรงนั้นแหละพี่ขันติตรงนั้นแหละ
ครับสองอันนี้ก็มันหนุนเข้ามาอีก600กว่าล้านนะครับ
ครับ
พอหนุนเข้ามา600กว่าล้านเนี่ยมันก็พูดง่ายๆถ้าตัด600กว่าล้านออกเนี่ย ก็อาจจะกำไรเหลือประมาณสัก 6,000 ล้านต้นๆครับ
ครับ
ก็มากกว่า 5,900 ล้านเล็กน้อยครับ
นั่นดิพี่ขันติก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับสำหรับคนที่สนใจหุ้นตัวนี้เพราะว่ามันปีนี้ค่อนข้างพีคเพราะว่าค่าเงินบาทอ่อน ค่าลงค่อนข้างเยอะ
ครับ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเป็นบริษัทที่อาจารย์นุ้ยเคยบอกโหเก็บเงินเป็น 14,000 15,000 ล้านแล้วดูนะฮะตอนนี้เก็บเท่าไหร่ครับ
ครับ
ผมซูมให้เลยฮะ
โอ้โหนี่มันพระเจ้าช่วยกล้วยตากเลยนะพี่ขันติ
ผมว่า บริษัทนี้เนี่ยให้เขาไปประมูลคลื่นดีกว่าครับ <laughs> มีความพร้อมในการประมูลชัดเจนครับแบบนี้
เหรอฮะขึ้นใต้น้ำดีกว่ามั้งพี่ขันติแบบเนี้ย
<laughs> เนี่ยอาจารย์นุ้ยครับก็ดูสิครับวันที่อาจารย์นุ้ยบอกผมเนี่ยมันเกือบ 55,000 ล้าน
ครับ
สิ้นปี57มาเกือบ 18,000 สิ้นปี58มา 20,000 กว่าโอ้โหมันเงินท่วมบริษัทแล้วครับ
ครับ
ครับ
ถ้ามองบริษัทที่ทำ Elect แล้วก็ Product แต่เป็น Product คนละอย่างนะอย่าง KCE อย่างเงี้ยครับ
ครับ
บริษัทนั้นเนี่ยใช้เงินแบบ ขยายอาณาจักรตลอดเวลา แต่ก็ต้องเข้าใจว่า Delta เนี่ยอาจจะ ผมว่ามันเต็มๆอ่ะ
ครับเอาง่ายๆฮะดูแค่อัตราดอกเบี้ยที่เขาได้ใน
ก็ต้องอาศัย
ปีนี้สิครับโอ้โห เนี่ยก็200กว่าล้านแล้ว <laughs> บางบริษัทยังกำไรไม่ได้เลยนะครับ200กว่าล้านเนี่ย
นั่นดิ แสดงว่าอนาคตของเขารายได้หลักจะมาจากดอกเบี้ยนะครับพี่เห็นดิ
ก็จริงๆน่าจะหาผลตอบแทนอะไรที่ดีกว่าดอกเบี้ยก็ได้นะครับ
ผู้บริหารบอกว่าซื้อหุ้นตอนนี้ก็เป็นความเสี่ยงนะซื้อทองก็ยิ่งเสี่ยง
<chuckles> ฝากธนาคารดีที่สุดอะไรงั้นใช่ไหมครับ
ครับคงจะฝากธนาคารคงจะดีสุด แต่ฝากธนาคารในประเทศไทยเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า
อืม โอ้
สิงหาปีนี้เนี่ย
ครับ
เรื่องของเงินฝากเนี่ยก็จะลดเหลือการคุ้มครองแค่1ล้านบาทต่อ1บัญชีต่อ1ธนาคารแค่นั้นเอง
โอ้โห
ครับก็จะมีความเสี่ยง
เริ่มมีความเสี่ยงนะ
นี่ถ้าใครแบบมีเงินเยอะมากนะครับเกินสัก10ล้านขึ้นไปมันก็จะมีเริ่มมีปัญหา
เป็นปัญหาของคนมีกระตังนะฮะน่าสงสาร
ครับก็เดี๋ยวปัญหานั้นจะได้รับทางแก้ไขครับผมหาเครื่องมือมาแล้วว่าจะไปลงทุนในด้านไหนดี
เยี่ยมฮะ
ครับก็เดี๋ยวให้พี่ขันติเป็นคนจัดการนะครับ
เอาแล้วครับโอเค
ผมวางแนวทางไงพี่ขันติก็ไป
อ๋อโอเคฮะโอเค
เอาข้อมูลมา
โอเคครับได้ครับ
ครับ
ครับก็สังเกตนะฮะกำไรมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับปีนี้ 5.38 บาทต่อหุ้นนะครับไตรมาส 4 ก็แผ่วลงไปหน่อยนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาส 2 ไตรมาส 3 แต่ก็ไม่ใช่แบบว่าตกลงเยอะนะครับก็ไล่เลี่ยกันนะครับ ก็ถือว่าไล่เลี่ยนะครับปันผลออกมา 3.1 บาทต่อหุ้นนะครับก็คิดเป็น 4% เทียบกับราคาปิด 78 บาทวันนี้ครับ
ครับ
ก็ ก็ถือว่าไม่ได้ต่ำมากแต่ว่าก็กลางๆนะครับ ครับก็ไม่เลวครับ
พี่ขันติคุณก็อดซิลล่าสุชินคุณสุจินนะครับ
ครับ
คุณสุจินเนี่ยน่าจะอยู่ห้องหุ้นเสี่ยงต่ำปันผลสูงนะครับซื้อ
ครับ
วิดีโอไป ถามว่า delta ตอนนี้ครับซื้อได้เปล่าครับ พี่ขันติ
ซื้ออะไรอะไรโอโอนะฮะ
delta ครับ
อ๋อ delta ตอนนี้ซื้อได้หรือเปล่าล่ะครับ
ครับในความคิดเห็นของพี่ขันตินะไม่ได้เกี่ยวกับว่า
ผมว่าซื้อได้นะฮะ ก็ซื้อได้ครับแต่แค่ระวังเรื่องค่าเงินเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ
พี่ขันติต้องบอกว่าซื้อได้ถ้ามีตังค์สิ
อ๋อ ซื้อได้ถ้ามีตังค์ครับ
เราไม่สามารถแนะนำให้ซื้อหรือขายหุ้นตัวไหนได้พี่ขันติ
โอเคฮะซื้อได้ครับถ้ามีกระตังครับ แล้วก็อะไรฮะซื้อได้ฮะถ้าพอใจที่ปันผล 4% นะครับก็
ครับต้องพูดอย่างนั้นคือตอนนี้ปันผล 4% ครับถ้าพอใจที่ 4% ก็ซื้อได้ครับ
ได้ครับ
เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยปันผลเนี่ยจะอยู่ในระดับประมาณ 4% นี่แหละครับ
ครับ
มันไม่มีน้อยกว่านี้น้อยกว่านี้ประมาณ 3.9%
อืมครับ
เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในค่าเฉลี่ยแล้ว
ครับ
ครับถ้าอยากได้มากกว่านั้นหน่อยสัก 4.5 เนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงที่ผมว่า ก็เยอะกว่าค่าเฉลี่ยน่าจะดี
ครับ
ครับผมก็จะชอบประมาณ 4.5 หรือ 5 เนี่ยแหละ
อืมครับผม
ขอให้มากกว่าค่าเฉลี่ยสัก 0.5 อย่างเงี้ยก็โอเคละ
อืม ครับ
ครับแต่ว่าต้องมีกำไรนะ
ต้องมีกำไรกำไรต้องไม่ตก <chuckles> ในปี 59
กำไรต้องไม่ตกนะ ไม่ใช่ไปดูในเซ็ตอุ้ยปีนี้ปันผล
ขอบคุณ
6% พอเหลือไปดูกำไรตายละว่า
มันเป็นอดีต
เป็นอดีตไปต้องระวังนิดนึงนะครับ
มันเป็นอดีต ครับก็ delta ก็ประมาณนี้ครับก็ยังมีเรื่องดีๆครับ